มาชมมะเขือกันนะคะ วันนี้มีมะเขือมาให้ดูนะคะ
จ้า
<laughs> มะเขือจ้า กำลังสวยเลยนะคะกำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ชะอมกำลังแตกยอดนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆสำหรับการได้ชมสวนของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชะอมยอดชะอมนะคะ มีมดแดงด้วย ปลอดสารจริงๆค่ะ เพราะมีมดมีแมลงด้วยค่ะ